สวัสดีค่ะทุกคน เลิกงานแล้วเห็นแต่ทางกลับบ้าน เอ้ยแต่ก่อนอยู่ไทยเนาะเวลาไปเที่ยว เห็นเขาตื่นเต้นเพราะอีสานไม่ค่อยมี <laughs> ตอนนี้มาอยู่บนเขาเลยค่ะ เดินขึ้นเขาทุกวันเลยสำหรับคนที่ถามมาว่า มาเยอรมัน สมัครทำงานเขาเอาอะไรบ้าง เขาเอา BI ไหม อันนี้สำหรับส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวนะ บางพื้นที่หรือเปล่าไม่รู้เนาะ ดูผู้ชายตัดหญ้าไป <laughs> บางพื้นที่หรือว่าบางเขต เขาอาจจะเอา BI หรือเปล่าไม่รู้เนาะแต่วันไปสมัครงานน่ะสิ่งที่เขาเอาก็คือหนึ่งหมายเลขเสียภาษี <laughs> คุณต้องมีหมายเลขเสียภาษี สองต้องมีบัตรประกันสุขภาพ มีบัตรประกันสุขภาพ แล้วก็สาม มีไปหมายเลขบัญชีธนาคาร ต้องมี เพราะว่าเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีให้เราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สามอย่าง และรายละเอียดส่วนอื่นเขาก็จะถามแค่ว่า เรามีโรคประจำตัวไหมหรือว่า เรากินยาประจำไหมอะไรประมาณนั้นเนาะ แต่ที่พี่ออนทำงานเนาะเขาก็ไม่ถามเลย เขาไม่ถามใบ RI BI หรือเปล่าเขาไม่ได้ถาม แต่ว่าถามว่ามันจำเป็นไหม มันก็จำเป็นค่ะ กับการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เพราะการทำงานที่นี่ปัญหาหลักเลยก็คือหนึ่งภาษา ภาษามันประเทศเยอรมันอะคือเขาจะใช้ภาษาของเขา 90%เลย หรือไม่ก็100%เลย ที่ทำงานน่ะไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเลย หรือว่าคนเยอรมันเองเขาก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเก่งทุกคน หรือว่าได้ทุกคน อาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ อาจจะพูดได้เนาะเขาก็จะใช้ภาษาเยอรมัน แล้วก็สองเราทำงานร่วมกับ ต่างชาติเนาะ ที่ต่างวัฒนธรรมต่างภาษา เขาก็ไม่ได้เข้าใจเราว่า เราไม่เข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราไม่ได้เข้าใจภาษาเขาอะ เขาสั่งงานเขาก็พูดเร็ว แต่ก่อนก็ไม่รู้จะพูดบอกเขายังไงว่าให้เขาพูดช้าๆต่อให้เราฟังไม่ออกอะถ้าเราฟังไม่ออกเขาพูดช้าเราก็ฟังไม่ออกเลยทุกคน ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะมีทักษะเอง มันจะเรียนรู้เองเนาะ ปัญหาที่สามก็คือเราอาจจะเหงาหน่อย เรามาใหม่ ๆ เราไม่มีเพื่อนใช่ไหมเราไม่มีเพื่อนเราไม่รู้จักใคร แล้วคนเยอรมันเองอะ บางคนนะ เวลาเขาพูดกับเราเขาจะใช้สายตาจิกอะ เหมือนจิกอะเราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่า เออ มันไม่สนุกอะ มันไม่เพลินหรือมันไม่ happy ใหม่ๆเนาะเวลาเราไปทำงาน แต่พอเราทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ เขารู้จักเราเรารู้จักเขาเห็นกันทุกวัน เดี๋ยวมันก็จะชินเอง เขาก็จะเริ่มชินกับเรา เราก็จะเริ่มชินกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ทุกคน แต่สำหรับบางคนบอกว่าหนูอยากทำงานแต่ว่าทำงานที่ไม่ได้ใช้ภาษาเยอรมันมีไหม มันก็อาจจะมีค่ะ แต่ว่าอาจจะน้อยเนาะเพราะว่ามันก็จะหายากนิดนึง เพราะเราต้องรู้จักคนภายในอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราทำงานร่วมกับคนที่ใช้ภาษาเยอรมันอยู่แล้ว เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไป เดี๋ยวมันก็จะมีทักษะในการฟังเอง บางทีเราก็ฟังไม่ออกหรอกค่ะ แต่เรารู้งานไง เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็เดาเอา เราก็เดาเอาอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ชินเองเนาะ สู้ๆนะทุกคน สู้ๆนะ <laughs>